ก็ใช้ดีอยู่ครับ
ราคาก็ถูกพร้อม
ทุกระดับประทับใจ
ได้ของแถมครับ
บริการดีและก็เร็ว
สุดยอดมากครับ
ใช้งานรถอีซูซุมากี่ปีแล้วคะลูกค้า
ใช้มา9 ปีแล้วครับ
ใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ดีอยู่ครับ ก็มั่นใจในคุณภาพและก็การบริการนะครับ มันมั่นใจตรงที่ว่ามันเป็นยางที่ว่า ยางคุณภาพดียางแท้นะครับยางจากศูนย์เลยนะครับ ก็เลยเลือกใช้ตรงนี้นะครับ นะครับอะไรต่างๆก็ เป็นอะไรแท้นะครับ การบริการดีครับ พนักงานเพิ่นก็ต้อนรับดีครับแล้วก็ช่างเพิ่นก็เฮ็ดให้ดีนำครับ บ่เห็นว่าบกพร่องจักเทื่อนะครับมาเฮ็ดเทื่อใดก็คือจั่งดีทุกครั้งนะครับก็เลยเข้ามาตลอดทุก6 เดือนครับทุกตามระยะครับ
ถึงจะอยู่ไกลกัน แต่ใจเราใกล้กัน
สุดยอดมากครับ